สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่าน ก็จะมาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมนี่แหละครับ จะมาแสดงธรรมะแท้ๆที่ได้มาจากการปฏิบัติ แนวทางของ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงตามหาบัว คือได้มาจากการปฏิบัติก็ เริ่มต้นด้วยการสำรวมกายวาจาใจแล้วก็มาทำสมถะวิปัสสนาด้วยการตั้งสมถะวิปัสสนา ตั้งสมถะได้มันก็เป็น กรรมฐานกรรมฐานตั้งมั่นสมาธิก็ตั้งมั่น สัมปชัญญะก็น้อมมาดูข้างในใจสติก็มาจดจ่อดูที่ใจครับ ใจก็ไม่เผลอใจส่งไปไหนก็ทำใจเป็นกลางๆที่จะเข้าไปรู้แจ้งใน โลกธรรมที่จะเข้าไปรู้แจ้งใน วัฏสงสารเข้าไปรู้แจ้งในทุกอริยสัจและก็เข้าไปรู้แจ้งในทุกอริยสัจสี่นี่ นี่คือเป้าหมายที่จะไป สู่ พระนิพพานได้ ต้องมีกรรมฐาน ตั้งมั่นแก่งกล้าสมาธิตั้งมั่น ถึงจะเกิด ปัญญาพุทธะที่จะเข้าไปรู้แจ้งใน ทุกอริยสัจต่างๆทุกอริยสัจแล้วก็ทุกอริยสัจสี่ได้ ครับ ก็ขอฝากญาติธรรมทุกท่าน ฝากกดติดตามในการช่วยช่วยในการติดตาม ในการเผยแผ่ ธรรมะแท้ๆด้วยนะครับ ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญมีแต่ความเจริญ ในศีลในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ